บ่เห็นหลานเพราะว่าหลานว่าชีวิต
อืม
มันก็ว่าชีวิตมันว่าโลด มันขึ้นไปนู่นโอ้ ตูดลงแล้วโดดมันก็บ่
อืม
มันถอยหลังแล้วที่มัน
คึงบ่แพ้เนาะ
อืม
รับบ่
มันเป็นห้องเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นห้วย
คนบางคนก็เป๊ะคือกันที่ มันก็เป็นกระเป๊ะคือกันหมดที่
เป็นห้วยห้อง
อ่าน หิวข้าวแล้ว
น่ะน่ะ
หิวข้าวแล้วบัดนี้
จะกินข้าวได้นี่
ได้
ที่ข้าว
ป้อนข้าวแล้ว
กินข้าวบ่ลูกบ่อะเต็มดินนั่น
โดยทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC กันเบิ
เต็ม อ่ะ เจ้ เจ้
ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มานี่แม่จะบอกให้ฟังลูก
เปิดภาพมามานี่กะอยู่เฮือนครัวเฮาพี่แหละพี่น้องเอ้ยหากะมาแต่อยู่เฮือนครัวว่ะ เฮือนครัว ก็มาแต่ขึ้นเฮือนปะเตอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็
มาก็ได้ยินทางพี่ตุ้ยว่าเพิ่นก็ไปขึ้นเฮือนคือกันพี่น้องเอ้ย
มาจ้ามาจ้ามา
มาเลย หลานสาว
อุ้ยอุ้ย มาใส่ดิอันนี้นะมาใส่ดิ
มาก็ได้ยินข่าวบ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพี่ตุ้ยก็ไปขึ้นเฮือนมื้อเช้านี่ก็แบ่งกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลดความอยู่
มีลาย
หวย
โดยให้เพิ่นไปทางเฮือนหลานสาวเพิ่นคือกันเพิ่นก็เนาะ ทางพี่ตุ้ยไปมาเพราะว่าได้ยินว่าพารถล่มว่ะ อ้าว
โดดล่มน้ำหวยทำตี
โดยไปเฮ็ดได้ไรพี่ตุ้ย
ให้ให้ผู้เดียว
ร้านมันขึ้นบ่ได้บัดนี้
ให้ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมาบ่เห็นไผ
มาบัดไทยอยู่ผู้เดียวบาดนี่
มาบ่เห็นหลาน
ลินถามตุ้ยนะลูกตุ้ยรถล่ม
แม่ล่มแม่พารถเพิ่นพาแม่ล่ม
รถอยู่ไส โดย เห็นบ่
แม่ตุ้ยนั่น เพิ่นพาแม่ตุ้ยรถล่มลงนั่น
เจ็บบ่ตุ้ยจ้ะลูกเจ็บบ่ตุ้ย
ลงน่ะเจ็บบัดนี้น่ะ
เอ้า
หามึงไงตุ้ยเจ็บนะเป้าไอ้น้าเลยลูกละเป้าไอ้น้า
เจ็บบัดนี้น่ะ
มาเห็นเรานั่งไห้อยู่ผู้เดียวบาดนี่
ฮะ
บ่
มาแล้วนั่งให้อยู่ผู้เดียวไม่ตุ้ยก็ได้ พากันแบ่งยากแยกง่ายกันไปขึ้นเฮือนไม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาผัด
เออ ทำ เป็นยัง
ได้ยินว่าพารถล้มเพิ่นว่า
ให้เราล้มล้ม
อืม
ให้พาล้ม
อาที
หลานชายครับ พากันตกห้วย
ตายป้าเพิ่นไปใช้น่ะ
ไปขึ้นเฮือนตู้กวางอยู่ผู้หน้าตู้หญ้าผู้
ล้มสารแง่งเลย
ยังชนะเง่งลงแล้ว
อะไรไง
ตาย บ่
ดมชาเง่งลงแล้วเห็นไหมค่ะ
อืม
เจ็บบ่
พากันเมื่อซักยาเมื่อซักยาเด้อ
มาซักยาบ่
เจ็บหน่อยนึง
ปวดกระตุนโตแล้วบ่แล้วพุ่นเจ้าสิเจ็บ
อืม
คนแบบคนบ่เคยแห้งครับ
ลงมาลงไปลุ่งบัดนี้
อืม
มันขึ้นไหลตุ๊ มันขึ้นได้ค่ะป้าจันว่าบ่เคยจะเทื่อมีแต่ลงนั่นน่ะนะว่าตัวมันบ่เห็นหลานเพราะว่าหลานว่าชีวิต
มาพี่ลูกมา อืม
มันก็ว่าชีวิตมันว่าโลด มันขึ้นไปนู่นโอ้ ตูดลงแล้วโดดมันก็บ่
มันถอยหลัง
อืม
คึงบ่แพ้เนาะ
แล้วที่มันรับบ่
อืม มันเป็นห้องเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นห้วย
คนบางคนก็เป๊ะคือกันที่ มันก็เป็นกระเป๊ะคือกันหมดที่ก็
เป็นห้วยห้อง
อืม
ดีแล้วก็คอยเง่งลงแพ้นี่แล้วพอดีดานชาวอัน
ฮะ
ออกไปตะมานอีกหลานลูกหลานน้ำพันและประกองนั่นแก้วนั่น
เขา โจมาบ่
เต็งกระดูกแล้ว
ลบแห้งบ่เปะลบไปจัก
บ่อันลมนะบ่มันเงียงเงียงกับมันรถมันคำรถมันกระโดดตามคำรถสูงกับพอแห้ง
อืม อืม
มันก็โกโก้โก้ มันก็ดีมันก็ชันเพราะมันก็ลานกะตู้บักชัน แต่ที่
เพิ่นเป็นคนย่านแต่เก่าพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่ตุ้ยก็แฮงนะ
ผมบอกคนย่านเอาว่าแต่หูของมันบ่ได้เคยขี่นะมันหมอที่นั่น
อืม
กะเนาะคนบ่เฮากะบ่อยากเคยขี่รถกับมัน กับเรา
เราก็ได้อยู่ดอกเราก็
ได้อยู่เราไปกับแม่เราตลอด
มาหักนั่นว่า เราก็พาแม่เราไปหันไปนี่อยู่วะ
หำ พี่ ต้องไปกับพี่ทีคอยทีเด้อเป็นหยังดอก
มากินข้าวลูกเอาน้องมากินข้าวมาลูกมา
แต่นักหัวนักแค่บนนาเขาเชียร่มนั่นห้อมช่ำเนาะมีแต่น้ำจักไป
อืม
จักที่ถึงไปทางเหนือทางเดินเป็นหน้าบ่เชียคันพุ่นดอก
อืม
ยังบ่ได้ฮอดใช่บ่ตอนไปน่ะ
ยังทันได้ฮอด
เมื่อสักยาเด้อ
บ่ได้มันเว้าอยู่อีแก้วนั่นไม่ยังไม่ตู้มันละก็อีนะ
บ่ได้เจ็บตรงไหนบ่เดี๋ยวนี้หม้ออยู่บ่
บ่ ได้เจ็บหรอกบ่ได้เจ็บแล้วมันก็บ่ได้ดุมันก็งิ่ง
บ่ได้ลงแฮงเนาะมีแต่แบบ
มันก็
ครึ่งล่ม
มันงิ่งซื่อ
มันเง่งลง
เหงเนาะ
มานิว
มาตัวบัดนักเนาะ มันก็ค่อยงิ่งลงดอกมันบ่ได้ลงแฮงคำมันทันได้ขึ้นไกลได้จัน บนชันๆมันทันได้ฮอดมันหาก็ขึ้นบนน้อยนึง
อืม
และข่าวพระจันทร์ว่า มีแต่ลงไหนน้ำหันน่ะมีแต่ลงคู่คนน่ะว่าตัวก็บ่เห็น
อืม
อ่า
ของมันก็มันว่ามันชีวิต
คอย
ทางเพิ่นก็
บางทีว่าน่ะ
ตัวนั้น
ทางบ่เคยไปจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เคยไปเลยบ่ได้กระไต่คันนาได้ได้ได้บัดนี้ว่ะ
ทางบัดบ่ได้เคยไปแต่หึงได้เด้
แก้วว่ะมาเองขี้ๆนะ
ลงทางหลังบ่ซี่บ่ลง
ลงข้างเบิ่ง แก้วมาแต่งงาน
ล่ม
สิขี้น้ำโตเฮาบ่กล้าไม่ตู้ว่ะนางแก้วค่ะ
โยเนาะ
เฮาบ่กล้าเฮานั่นมันว่ามันว่าเฮาสิจูงเจ้าไปมันว่าถึงชั้นเนาะแม่นคนเจ้าอยู่ตู้เอ้ยมันว่าแม่นอยู่เนาะมันว่า
อืม เพิ่นเป็นคนแฮงคนย้านหัวใจสั่นแต่เก่า
โอ้ โอ้ หัวใจฉัน บ่น่าติงกับเฮากูชันแท้ทีนี่ว่ะ พี่ชันแท้บ่เป็นหยังหรอกมันว่าเจ้าเจ็บบ่มันก็ถามบ่บ่ได้เจ็บหักถึงชั้นว่ะ
หากบ่ได้หลานก็บ่ได้เจ็บบ่
บ่มันว่ามันบ่ได้เจ็บ ถามเราอยู่
อืมพากันเมื่อซักยาเด้อเจ้าสิปวดลูกหลาน
อันมันน่ะว่าตัวบัดคนอ้วนน่ะว่าป้าจัน อันน้อยๆหักชุมเฮามาแต่โดงปะโกงแล้วว่าเฮาน่ะตั้ง10มื้อเฮาเจ็บแล้วว่ามันงองลงได้เฮากับอัน ตู้โกงบอกเอาแล้วพ่วงตนนั่นแล้วว่า
ใช่
อ้าวเอ้ยเราแม่นแล้วเราว่า
น่าไปยากกว่านี้ก็บ่ต้องไป
อ้าวนั่นแหละว่าสิบ่ไปบัดยันนั่น
เอ้าพ่อว่านั่นแหละเพิ่นก็เนาะลูกหลานยันนั่นเราก็ เว้าอยู่เช้านี้ก็
บอกเขาไปทาง บัดเขาอันเขาไปลาวน่ะไปทางนั้นเขาไปลาวน่ะไปทางเดินเป็นลงนาเสียคันพุ่น
อืม
อันมามันก็สบายแล้วถึงเขาบอกบัดนี้เขาว่าเมื่อทางนี้เขานะเขาย่าเนียมกับไปทางนั้น
บัดทางนี้ก็เก่าก็เขาเอาผายมาอยู่ว่าเนาะ
ผมเต็งกับบ่ชัก พ่อตัวว่าชัดไปพุ่นโนดชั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 ดขึ้นพุ่นพุ่นว่า นะหมอที่ติงอ่ะบ่ชูเคยขี่บันไดติงก็ยากได้เฮ้ยเนาะ บ่เคยชูเคยขี่นะหมอที่ติงก็ บ่แม่นรถเฮาตดตดตด
เลย
กกกกกกได้รถนั่นนะอินมามามาคิด
ทูจ้าป้าลุงกันหน่อย
รถน้องเคยแล้วบ่
ทูจ้า
รถน้องเคยแล้วบ่จักบ่
รถน้องเคยใช้บ่รถเล่าหันแล้วรถคือของพ่อแขกนี่
บ่รถในที นั่นคืออย่าคือเบิดน้ำมันหามเบิดน้ำมันบ่น้ำมันบ่หลายเพิ่นน่ะ
อืม
โซนิกเพิ่นนะ
เออมัน
บ่แม่น
ขึ้นไปมันสิรับเองแล้วเรา
สิก๊อกก๊อก
รถคืออัน
ขึ้นไป
เออ
ประตูนี่นะรถเว็บไอคือประตูนี่
ก๊อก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 มันบัด ติงกะบ่แซ่บบันติงกะบ่อยากเคยขี่น้ำเนาะแต่บักทองมันมากระทองติงยังบ่ขี่ขี่แต่น้ำลุงวีลุงวีน่ะเออบ่เป็นหยังลุงวีนั่น
บ่เป้าลูกบ่เป้า
เมื่อแต่เข้านั่นลุงวีน่ะบ่เป็นหยังเจ้าบ่ได้จักบ่ จักจะควมแล้ว
ตุ้ยเจ็บใส่ลูกหล่ะถามตุ้ยนะลูกหล่ะ
ถามตุ้ยเบิ่ง
มาเบิ่งให้แม่ตุ้ยอยู่ก่อนลูกหล่ะ
ไปเบิ่ง
พี่
เอา
ให้มันตุ้ย
มาเบิ่งอยู่
ให้ตุ้ย
ทางหลังลูกหล่ะเบิ่ง
มาเบิ่งมาเบิ่งให้มีตู้
พี่มาเบิ่ง
ตุ้ยนะลูก
อยู่หั่น
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งแม่ตุ้ยพี่แม่ตุ้ยตกรถ
ตุ้ยเลือดออกจัก
เบิ่งให้ตุ้ย
มาเบิ่งมา
ตุ้ยเลือดออกจักลิน
ดูลูกหล่ะเบิ่งลูกหล่ะ ตุ้ยรถล่มนะลูกหล่ะเป่าหาแล้วตุ้ยไปลูกไป
ถ้ากับทางยากเนี่ยมันบ่ต้องไปเด้อบัด
บ่ไปแบบนี้นะ
อืม
บ่ไป
เปะกับปะอยู่ไป
แต่เก่าเพิ่นก็บ่ได้ไปไกลดอกเพิ่นก็ได้บ่ได้ไปไสดอก
มาเบิ่งอยู่มาเบิ่งอยู่
อันนวดให้แม่แน่นวดให้แม่แน่นวดให้แม่แน่เอ้ยแข็งเอ้ย
นวดให้เพิ่นแหน่
เอ้ยนี่นี่นี่เบิ่งแน่นี่นี่
ให้หลานเบิ่งแน่เจ็บไสถ้าเป่าให้ตุ้ยนะลูก
เออนี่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 
เจ็บดีไปจัก
หล่ะ
นี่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 เจ็บนี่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 น้ำนี่น้ำนี่น้ำนี่เบิ่งก่อนนี่นะนี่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 
เบิ่งให้เราแน่ตรวจเบิ่งดาวดูฮะ
นั่นนี่แหละเคยปวดแต่ก้าวกันน้ำนี่แหละเคยอันแต่ก้าวนะ
คนบ่แม่นโตน้อยพี่น้องเอ้ยลงก็ค่อยๆคือว่าแห้งหั้นแหละ
เออ
โดย
แล้วกับพลัว
บ่มีแนวครึ่งนะแม่ตุ้ยก็เนาะเพราะว่าเราครึ่งบ่แพ้แล้วนะ
ลงรถดอกว่าก็ดี
เราครึ่งบ่แพ้อยู่แล้วไม่ตุ้ยขนาดนั้นเราไปแล้วยังซักไม้กันเท่า
บัดไปคนก็ลอยเต็มล้วนโอ้ไล่ตาบัดนี่
ฮะ
เอาตัวเองชัน
ย่านบัดแฮงนั้นได้เนาะจักว่า
ผู้ชัน ย่านผู้ชันแล้วว่าป้าจันแล้วว่าป้าจันเลยบ่ได้บอกก็เยอะเยดอก
คนแบบคนย่านแต่เก่า
มาอัน อ้าวไปตุ้ยก็มาค่ะว่า พุ่นคนก็ว่าย่างมาบ่พุ่นคนก็บ่ได้ขี่รถว่า อัน
อืม
มาฮอดหันรถไหลว่ะอ้าวป้าจันว่าอันมีแต่ลงได้เลยได้เราว่าน้ำหันนั่นเราว่าไปไปก็ลงเราว่า
อืม
มันมาฮอดครึ่งหันรถไหลลงว่ะ
มันไหลลงบ่รถไหล
รถไหล
เอ
มันบ่ขึ้นนะว่าง่ายๆมัน
อ
เออเราว่าสิเอาขึ้น
หัวมันเนิน
ชันเนาะ
ได้รถ
หัวมันสั่น
มันอยากชัน
อันขี่ผู้เดียวยังบ่ขึ้นนะครับ
อืม
นั่นแหละ ได้มีแต่ลงคู่เทื่อได้แต่ว่าป้าจันนั่น หมอที่ดักกับบ่จัก
ขี่แกพุ่มพวงไปตะกี้ก็ยังตกง่ายๆมัน
อืม
มันวัดนั่นแน่ว่าเนาะ
มันบ่
กับเราก็บ่เคยไปแน่วะ
มัน บาทีมันบัดไปก็แม่แต่เทื่อนั่นลาบัดน้อยรัดน้อยเนาะแม่รักเจ้าหอยบ่
อืม
บ่แล้วก็มันไหลหั้นแหละบ่แม่นว่าเราล้มดอกเนาะ
มันไหล บ่แม่นบ่ได้ล่มดอกมันไหล
มันไหลลงแล้วมันครึ่งบ่แพ้บัดนี้เนาะ
ไหลมาฮอดบองครึ่งแหละมาฮอดกลางในรถมันเฉียวลงมันนี่เต็งนั่น
อืม
กับมันน่ะเฉียวลงกับละกับไอทีนั่น
อืม
มันก็ป้าจะคิดบ่เต็งว่าเต็งกับลูกผู้เดียวดอกมันก็บ่ได้เอาลูกหยังดอกลาก็ยู่เอาลูกแล้วลูกแล้ว
หาบ่ได้ปวดบ่
บ่
ตนโตนะ
บ่
แต่ว่ายังย้านอยู่บ่จักปวดจัก
บ่ได้รถ ลูกมาได้รถเขานางแก้วกับนางอันยังลูกอันเช้านี้นั่นพวมสิลงไป มันยังไม่ตู้ เอ้ารถไหลติงว่าสิแดดรถไหลเต็งชั้นว่ะ มันเอาย่างลงมาเอารถนี่แก้วนั่น
อืม
อืม
แม่นความจ้าได้มันในตู้มันว่าปะเต็งบัดชันนะดิเต็งว่าชัน
อืม
ของคือย่านดีเนาะ
อืม
<laughs> แต่ก็ย่านรถได้ ย่าน ของคือย่านรถมันขึ้นไปฮอดได้รถถอย ดลงมาบัดน่ะ
กินลูกกิน
ได้ตัวก็ดี
หลายบ่อนพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ก็เนาะแบ่งกันไป
เลย
ทางแม่ตุ้ยเพิ่นก็ให้หลานชายไปส่งว่ะ พอแขกว่าจะมาถานั่นเนาะ
เนาะ ทางนั้นว่าถ้าคนมาแล้วว่านั่นยังคนนี่ได้เพิ่นบ่ได้
ดุดน้อง
ยังบ่เห็นผู้ใดมา
มาบ่
ยังเว้นไผมาอยู่เนาะ
อยู่
อ่าน
โอ้ยมาแต่เช้า
ได้ใช่เราบ่คือบ่โทรเสียใหม่แล้วจ้ะ
จักนำเพิ่น
ให้ทำบ่แขกโทรนำเบิ่งเนาะ
เนาะคำบ่มาก็ติ
ถามเบิ่งคันว่านั่นก็ถามเบิ่งลาว
มาทางนี้ก็เห็นมีตุ้ยก็เปะปะจมให้อยู่ผู้เดียวนี่เนาะ
เอาวิน
เดี๋ยวเราเป็น
มาเดี๋ยว
มา
หยัง
ห้องใส่อยู่
แต่ฮอดแต่หึงนะบ่
เอ้ยเออ
ฮอดแต่ถึงแล้ว
แต่แม่
ของอันว่าไอ้ที่กับเมื่อแล้วก็บ่ได้ว่านั่นแหละดอก
น่ะอิน น่ะ
ฮะ
กินลูกกินกิน
กินลูก
ไม่ได้เขาทั้งเขาพุ่นเขาโค้งเขาพุ่นพวกไปนั่นมันสบาย
อืม
โค้งทางเดินเป็นพุ่น
กินลูก มาเลยเห็นนางไห้บื้อบี้อยู่เนาะวิน
ผู้ใดไปผู้เดียวล่องๆไปทางอยู่
อืม
เป็นหยังดอก
มากันนะ
เมื่อซักยาบ่เมื่อซักยาบ่
บ่แล้วเลยเมื่อชักยาก็ดีดอก
เห็นว่ามันปวดกระตุนกระตู
เมื่อชักยาดอก มันเข้าไปนั่งเว่ากับหมู่พุ่นได้จึงยาชัน
อืม
ป้ากองมาฉันเดียวเฮาก็เฮาเจ๊กแล้วเราว่าตั้ง10มื้อเราอะ
เป่า <laughs> กินลูกกิน
เฮาละมึงวางรุ่นรถได้เฮามันว่าเราอะ
กินลูกกินไผสิเป่า อืม อืม
เปื้อนเมื่อไหร่กินข้าวกะ
พอตู้จังนั้นอยู่ใช้ได้มาบ่ได้เห็นคน เห็นแดนบ่ดีก็พอแล้วแล่นเข้าไป
อ่ะ
เจ้
ในชวนพู มาเบิ่งรถจก
อายา นี่ยา
นะ
รถจกจกยังบ่จกอยู่ลินเนาะ
ยังบ่มาอยู่เนาะลูกเนาะ
รถจกลินยังบ่มาอยู่
หลานก็ถามมาเบิ่งรถจกป่าลุงเอ้ยทุจ้าเลยลูกล่ะ
พอ ทุจ้าทุจ้าปลาลูกแน่
เอาไว้เด้ออีนิวเด้อน้ำ
จ้า
ทุจ้าทุจ้าไม่บ่เห็น
อีนิวเอ้ยกินบ่มันฮ้อน
กินแล้วบ่ข้าวเจ้าน่ะกินข้าวแล้ว
เมื่อกี้นี่ จ้า
เอาลาบไก่เขาก็บอกเขาก็ถามอยู่
อืม
เอามาให้แล้วว่าเอ้าเขาตัวบอกกินกับไก่ลาบมันกับควายถูกว่างว่าเขาชื่อควาย มันบะแดง
อืม
แพงนะ มันเอาจับป้อนให้
อย่าเป่าก็ลูกล่ะกิน
เขาขวด
กินข้าวแล้วมีแต่เป่าป่าลุงเอ้ยเนาะ
ให้เขาป้อนมาให้เขาว่าบุมีเขาว่ามีไผเมื่อมาแล้วเขาว่าแล้วตู้เลยว่าแล้วเขาให้เขาว่า แล้วให้เราเขา
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเป่าลูกบ่เป่า
เมื่อถึงเพื่อนดอกเรา
อะไร
ถ้ากระโดนหัวมาน่ะ
อะไร
ไปกินกะลาปลาตัว
อะไร
กระโดนไม่เท่า
อะไร
นั่นได้เอาให้ชาวไผ่แล้วเราเก็บให้กูอยากได้ กระโดน
พี่เนย
นั่น
พี่เนย
ข่อยก็ไม่ได้มือเราอ่ะอาจารย์
พี่เน ย
ร้านก็ฮอดอยู่ล่ะคือว่าแน่นอนเราก็เฮ็ดกินอยู่หันแล้วก็เพื่อนเราไป
โอ้ย ไผใช่นี่
ได้เมื่อท่านได้เมื่อเฮือนแม่บ่เทิดเราอ่ะ
ตกใจเด้ เฮ้ย ตกใจเด้ ตกใจวินเด้ใส่ชุดงามแท้เหมือนลิน
คำมันแดดนั่นกูไปทำไม่ได้เขาบ่เห็นเขาทุ่ง
ฮะลิน บ่ลิน บ่ลินเอ้ย
ไอ้พวกชันนั่น
อืม
มันก็
ดีแต่ว่ามันบ่แดดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ นี่
อากาศมืดมื้อนี้อากาศดี
ไอ้แก้วมันก็จะควมนี่นี่มันก็แล่นน้องโลดมีตู้จะเฮ็ดหยังมันว่ะเอ้ารถไหลลงหิได้นางบ่จับเอาเต็งแง่เต็งขึ้นมาล่ะมาเฮาสิจูงโตมันน่ะ เฮาสิจูงเฮาสิจูงมันน่ะ
นั่น
เฮาจูงไปฮอดนาผู้บ่เต็งบ่ย่างบ่ฮอดดอกลูกเอ้ยพุ่นว่า
นั่น พอแล้วพอแล้วอะ กินอย่างนี้แต่อยากห้า
เต็งสิขี่รถน้ำโตเต็งย่านน้ำโมนี่บัดนี้ว่ามันก็บ่ได้ให้ย่านดอก
บัดมาเลยสะ
มาพาโค้งผู้
ขี่รถไปที่เก่านะ
คือเก่าแน่โค้งผู้
เรากับมันไหลว่าเว้ยน้าพาล่มว่าเรากะ
บ่ได้ล่มได้หยังดอกมันไหลลงมาฮอดคุ้ง
อืม
บนน้ำเลยมันล่มลงน้ำบัดนี้กับกู
อืม
หลุดน่ะ
ไหลวะ
มันเงี่ยงลงในคอยอยู่ดอก
แน่แน่
แต่บ่ได้เฮียงดอกมันก็บ่ได้
ยับ ยำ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 
คำมันเนาะคำมันขึ้นไกลดิวจังว่าล่มยุ่มจังได้เนาะมันลงมา
ลากหนาไป
พอแล้วบัดนี้
เนาะ
บ่แล้ว บ่แล้วมึงเนี่ยเต็มบ่ได้บ่
มันก็ชันบึ้งคือกันนั่นมันก็
เต็มบ่ได้เต็มบ่ได้ เบิ่งเบิ่งเสร็จก่อน
ฮะ
อันนี้ของตาของนิ้ว
ของนิว
โดย
ไปเจอมา
ชื่อใหม่ปะ ฮะ ชื่อใหม่
อยู่ไหน
ชองนิ้ว
ไม่ถามไพ่ได้อีนิ้วไว้กับไห้นี่นะเมื่อให้นิ้วเลยเมื่อให้นิ้วเราว่ะทั้งกูก็ไม่ได้เอาหรอก
โดย ไปลูก สวัสดีครับ
สั่งเอามาเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดี สวัสดีครับป้าลุง ใส่
ต้มไข่มันได้เชียวอันเชื่อ
สุน่ะไปบีบน้ำมาให้น้องเลยลูกน่ะไปบีบน้ำ
บ่เชื่อต้มไข่หมูเฮือนมึงน่ะให้หมาได้เนาะ นี่ดินบาลันขึ้นชูนี่นะ เนี่ยอีดินเป็นผู้เมียน ดินเอ้ยดิน เจ้าเมียนกระตูบ่ดูคืนนี่บ่ บัดนี้พังแม่ชัวทำเพิ่นเอาคนเอาอย่างมากินอย่างคนเลิกเมื่อเจ้าเนาะเจ้าเมียนเด้อลูกเด้อ
นี่จอกแดงจอกไหนลูก
โอ้ยใคร
เอ
ขับรถ้
ยอุ้มน้องเลยนี่
ขับรถอุ้มน้องก็ซ้ำกันแล้วกับน้อง
เลยมาลิน
มาป้อนข้าวมาป้อนข้าวเด้อ
โรงเรียนสีคุยกันเลยลิน
สีอุ้ยกันใช่เอาแต่เดี๋ยว
น้องเพิ่นไม่อยากดื่มเลย
อ้าว ดื้อไปเลย
เฮ้ย
อ่ะสบายดี
สบายดี
สบายดีนะลูกสบายดี สบายดีเจ๊ยังไงเอาจะให้ละให้ละเอ้ยบอกให้สบายดีชื่อก็ให้อันนี้
เลย พูด
โอ้
ใช่ลูกใช่ใช่หวายเอื้อยก็อยากอุ้มเอื้อยก็อยากอุ้ม
ย มามาลุกมา ลุกมาลุกมาเอื้อยอยากอุ้มนะ
มาดู
เอื้อยอุ้มเลยก็ดุ
เอื้อยอยากอุ้มป้าเตอร์เพิ่นหอนนี่ให้
อ่ะตึงดึงเด้อตึงดึงเด้อใช่ใช่ใช่ยกน้องยกน้องเลย
คนเดียวคนกินนี่แหละอี
เออเดี๋ยวเป่าเลยนี่ขับรถ
กินข้าวแล้วบ่เจ้า
กินแล้วมากระนั่งจ้ำกินนี่แหละ
เออ
เขี่ยจ้ำจ้ำน้ำมันซื้อดอก
โอ
ลาบหมูเด้
้
แล้วอัน ดากาไม่เอาไผ่แล้วยืนออกให้เขาคั่วให้เขาว่ามีไผ่เราอ่ะ
แทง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 
โดย
ตู้อ่ะ
กินลาบหมูนี่ กินลาบนั่นไก่บ่ได้
กอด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 
มีหยังทางนี้กะ บ่ลิน
กอดน้องน้องก็อึดอัด
ฮะ มีหยังลูก
กอดนะกอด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 ยังหัวใช่ยังหัวใช่
ให้หยังทางนี้กะ
แน่ แน่ กินเจ้าอ่ะกินเจ้าอ่ะ
ลินลิน บอกไม่ลาดในไม่ตุ้ยเป็นหยังลูก
ตื้อเป็นยัง ตุ้ยเป็นยังดอก
มึงในน้องกัน
แน่น้องเว้าเป็นเว้าแบบ เอ้ยเช็ดปากเช็ดปาก
ใส่
อู้น้องขับรถ
ว่าในประปื้อนั่น
บึ้นบึ้น
ตามแม่ว่ะ
ไป
ไอทีเว่าน่ะมานี่นั่น
เอา
อีแม่เขาเมื่อจองเราอยู่เจ้านี่เพิ่นว่า
เฮ้ย จะตะเบล
เราไปกับผัวเราเพิ่นว่าน้ำมันไหม้เพิ่นว่า
มึงกวางเลยเด้อ
เอาเฮ็ดน้องแห้งเฮ็ดน้องแห้งลูกพาเฮ็ดน้องลูกเฮ็ดน้อง
เพิ่นหืนเด้อว่ะ
บ่ให้น้องเฮ็ดขนาดป้าก็ยังยองดิ
ป่ายังย่องเซยสิลิ้นเนาะลิ้นเนาะ อ่าน่ะน่ะ
บ่ได้วานนี่ได้
ลิ้นเด้ ลิ้นเด้
อ่า
ไปแล้วจักว่านี่เรียนน้ำมู
ดูเนี่ยเออปูเบอร์บอมลายดิ
บูมึงในลิ้นนี่น้องน่ะ
ปูปูปู ปูปูป
น้องขี่รถูเดี๋ยวลิ้น วุ่นวุ่นวุ่นเลย
ขับรถบ่อยขับรถบ่อย เอ้ยจับหูจับหูจับหู
ดึงเขาแล้ว
เออจับหูน้องแห้งลูกเด้อ จับหูน้องแห้งเด้อ
พี่เซอร์น้องกินฮอดพี่เซอร์แหละ
มาแม่ป้อนข้าวอ่ะลูกเฮ้ยกินข้าวนะลูกเอ้ย
กินมะข้าวลูกละ
เออมือฮอกเลยมันหักในมือน้องนะ
เป็นยังลูกน้องเป็นยัง
น้องมือหัก
น้องมือฮัก มึงแน่มึงแน่น้องกัน
ไม่ขับรถเดี๋ยวนี้เพิ่นสิขับรถเองเพิ่นน่ะดิ สิมือหักไปสั่งขับรถเอง
เข้ารถจกไปจักลินน่ะ
เอื้อ วุ่น
น้องเข้ารถจกเลยลินเอ้ย
ตื่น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 ขับรถจกบ่ใช่รถจกนะ
อาจารย์เป็นผู้อาจารย์เพิ่นตัวนั้นนะ
ใช่รถจกจกหน้าน่ะโด ใช่อยู่ใช่
อยู่พุ่นแน่
เออคือว่ามาจกไง
พาเบิ่งพาน้องไปเบิ่งรถจก
ไปเบิ่งรถจกไป
แม่แม่
พาน้องไปเบิ่ง
แม่
บ่กิน
รถจก
ป้อนข้าวลูกหลาน
บ่ข้าวน่ะ
กินได้ไหมข่าวมันตุ้ยนะ
ป้อนข้าว
มาเบิ่งพี่
เอ้ยเบิ่งไป
มาเบิ่งพี่ว่ากินข้าวนำตุ้ยก่อนคันอยากไปน่ะ
เบิ่ง เบิ่งรถจกรถจกมันยังนอนอยู่
โดดจกนอนอยู่
เขาไม่ได้กินไก่ว่ะกับเรา
ส่องสำราบอยู่พาข้าวแล้วแหละบาดนี้
กับอัน อีแดนอีแดนกับเอาขามัน
กินเพื่อนปัตเตอร์มาแล้วก็มาต่อนะพี่ตุ้ย
พอลิน
ยังบ่แล้ววะ
อยากอยู่บ่ลินน่ะ
แม่ว่าจะให้อัน
น้
ให้ตุ้ยที
ไปกินข้าวนำตุ้ยแล้วน่ะ
ำตุ้ยนะจ๊ะ เอ็ดขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ลินกินน้ำมันไหน
ขอบคุณครับ
มีน้ำมันบ่แม่รัด
มี
ฮ่า
นี่เพิ่นเฮ็ดว่าชิ้นควายเพิ่นน่ะบ่
มี
อยากกินแต่น้ำมันดู
ได้ใช้เลือดหักดิบ
เบิดแล้วในป้าเบิดแล้ว
หล่ะ มีอยู่ปอหลับกินควาย
นี่แม่ตุ้ยเอามาน่ะน้ำมันมันน่ะ
ชิ้นควายตัวนี้น่ะเพิ่นน่ะ เอาโคให้แม่ให้แม่แน่ค่ะว่ะ
ถามตุ้ยไป ตุ้ยเอ้ยเอาน้ำมันให้ลินแน่
เฮ้ยน่ะน้ำมันนี่นะมาแม่น่ะ
เอาไว้ลูก
ลาบน่ะลาบหมูใส่หนังกันป่ะเนี่ย
โดย ลาบหมูลุง
มาหาปัตเตอร์บ่
ปาเตอร์แบ่งให้
เออมาแต่เฮือนมาเตอร์
ปาเตอร์แบ่งให้พี่น้องไงเนาะ
เออเนี่ย
ใส่น้ำมันเด้เอาข้าวใส่น้ำเด้อลูกเด้อ
เอาข้าวได้ลูกเด้อ
มันต้องจับให้มันแสบตา
มากินน้ำไม่ตุ้ยแน่ไม่ตุ้ยละเจ๊แล้วมื้อนี้
ข้าวลูกเลย นี่นี่นี่ ก็
ตุ้ยเจ็บสาย
คือเจ็บนี่เจ็บทางนี้เจ็บทางนี้
ตกรถบ่หน่อยนี่
รถไหลรถล่ม
รถไหลรถไหลด้วย
ไหลลงไหลล่ม
ไปก็ไป
ไอ้ที่
ไปกับไอ้ที่
เออบ่แม่นพอแขกบ่
บ่เด้คำพอแค่ข่อยขี้ย่านไปทั้งอะนะ
บ่แม่นมืออาชีพบ่
เอ
แม่น
อย่านอยู่แต่ทางสิได้
เราก็สิแม่นมันสั้นน่ะนะป้ารถไหลลงบัดนี้
กับพระจันทร์ว่าบ่เคยแต่ว่ารถบ่ได้มีแต่จอดรถเลยว่า
ลงแห้งอยู่เลยนะ
บ่มันไหลลงมามันไหลลงมาอันฮอดคุ้งบนบ่มันดึกได้รถเราก็งิ่งลงข่อยก็ลงบัดนี้ข่อยก็งิ่งลงนั้นยังคาบอยู่ลุงทีน่ะ
แบบเราครึ่งบ่ได้เด้
เราครึ่งบ่
ไม่ตุ้ยน่ะครึ่งบ่ได้ ก็เลยแบบว่าเอนลงเลยเราก็
มันมาชันได้เนาะ
โดย
ชันได้ย่านนั่นนั่นว่า
ใช้ดินมีบอกในดินน้องอยากแล้วนะ
บ่ได้อันนั้นบ่ได้เจ็บแฮงบ่
บ่บ่ได้อันนั้นดอก
อย่าเราปวดดิเมื่อซักยาคันปวดโต
มันว่าป้าป้าเจ้าเจ็บบ่เจ้าเจ็บบ่มันน่ะมันก็เว้าอยู่ มันให้เมื่อได้โค้ง
ตอนไปบ่
ด้วยเป็น ตอนไป
เออว่าตอนมาเลย
บ
ตอนไป่ขึ้นค่อย
ตอนไปไม่ได้ว่าหมู่พังนะเขาว่ามีแต่ลงตัวเองว่าร้านว่าร้านว่าวันชีวิต
กินน้ำหวานบ่ <laughs> นี่ว่ากินน้ำหวานบ่มีคิวเลย
<laughs> หลานเอาวะเฮาก็ว่ามันวิทย์ละว่าหลานน่ะ
ยังไงนะ
กินน้ำหวาน
กินน้ำหวานมาเพื่อนปะเตอร์บ่
ดินเพชร ดินเพชร
ดินเพชรดี
ตั้งเอามาให้ร้านจ้ะนี่เนาะ
อันนี้ มุกเขียดแต่มื้อนั้นได้นี่
อิ่มเลยเลย
ดินเพชร
บ่ได้ให้เอ็นเอาบ่ได้เอาขึ้นให้คืนนี้
ไปกินข้าวมานี่กินน้ำมัน
โอ้ของกินอะไร
ยันนั้น
เด้เอาตัวขั่วไหนแม่ให้ร้านนะเอาตัวขั่วอันนั้น
ของกินยันหมอนั่น มาแม่ป้อนลูกน่ะ
ไปดูละ
น่ะป้อนนี่ป้อนไก่นี่
เด้นายนะมาน้ำมันนี่นะเอาตัว
มา
เออ
นี้เอา
ไก่นี่
เอาไปกินอยู่พู
นี่มาตัวนี้เอา
ไปกินพู
มาแม่ลูกเอ้ยกินได้ข้าวน่ะ
เอา หนังมันน่ะน้ำมันมัน
กินข้าวแล้วไม่ตุ้ยนั่นลูกละ จะหน่อยพอแขกให้ได้พอแขกมาเนี่ย
หาแขกมาเลยแขกมาเอิ้นแขกเข้าเลยลูก
โอ้ยสิแค่มา บ่เห็น บ่เห็นพอแค่คนนั่นสมอยมีพ่อผู้ดีแล้วขี่รถเข้าไปพู
ได้พอแขกมาเลย
เออบอก
ไปเห็น
มาได้แม่
แขก
แล้วพ่อหมันน่ะ
พอแขกเอ้ยกินข้าว
เฮ้ย
กินข้าวเด้อ
เจ้า แล้วบ่ มีเพลงนะ ก็จะขายให้
เออเบิ่งกวาด
เอ้ยไป
ตัวละชื่อ
ให้
แล้วบอก
ดอกแสนหนึ่งน่ะ
เห็นพอแขกได้นะเห็นพอแขกแนวนั้น
เบิ่งอันนั้นมาพี่ไหมแม่กินนี่เบิ่ง
เดี๋ยวไป
80 ตัว
อันนี้น่ะ
80 โต
แมงแคงปาด
ขัวได้
แสดงว่าเราซื้อมานี่50พ่อเอ้ย
ยังแล้ว โอ้
ฮะ
บ่ได้
บ่ได้บ่
เอิด
70
มานั่งลงกินข้าวนี่
เอาเฮ้ย
เอิด
มีแข้งยังอันนี้มั้ย
ติ้งต่ำ
เอาไปแข่งเลย
โมแมนนางลงเอาล้านโมแมนนางลงกินข้าวเอาล้านมึงเนี่ย
มึงแน่มึงแน่ มึงแน่พอ
ว้าย
เอาล้าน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 เอา
ชาติแล้ว
โอ้
ล้านเอาล้าน
อันนี้เนาะ
ย
ชาติแล้วคงจะ
สาดแล้ว
ห้องจะมา
เห็นดี
ข้างหูใช่แล้วเลยบ
แขกแล้ว
ห่าน
ริน
ห้องจะมาแขกแล้ว
เผาเท่านี้ยา
แม่นบ่เฮ้ยแม่แข้งเฮา
เอ้า
อ้าวมันคือแมงแคงสีดำ
เออ
มันแค่ยังสะ
ก็ไม่แข่งเขานี่แหละมันแข่งมันเขาอันนี้
มันแค่กับโตจักบวิน
บ่แล้วบ่
โอ
แมง้แคงอันนั้นบ่สีดำ
ย โนลินโน
บ่ดิ
สบายดีเด้อพ่อแขกเด้อ
เอออ้าวสบายดีเนาะนาง
โดยใช่เด้อ
นะสบายดีลูก
หลานกะกูกะกูกะใช่เด้อเนาะ
เออคงจะมา
สบายดี
บ่ดู
ไม่เราจะเมื่อยพอเรากินข้าวใช่ไหม
เออ
หุ่น
เอาว่าแกทำจับ
โอ้
ว้าวว้าว
กิน
เอา
นี่แมงแคงมี
ข้าวเอาแขกฮะ
ไหนจำแก้ว
แต่แมงแคงมันก็กัน
มันแข้งคือสิผ้าเนาะ
เอาได้ไหมพวกน่ะนี่
ข้อ
พวกนั้นบอกกินบ่
บ่ดิน
จาก
จำแก้วกันเยอะจำแก้วกันตัวนี้เรามาจะบ้านพระพ่วง้
แม่น้ำมันบ่ดินน่ะ มาเด้อมาเด อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เราควาย
เอ
เลิกกันนะ
กินข้าว
าเถอะ
เขาให้ขั่วไม่ให้
กินไหมลูก
กินข้าว
คอยเขาไปไล่
หาน้ำมันได้กินนะ
เด้อหาน้ำมัน
แบบ
หาน้ำมันได้
หาน้ำมันโอ้ยไอ้ผู้เพิ่นอันนี้นี่โอ้ย
ป้าสาวพี่น้องเอ้ยเนาะแมงนิวก็เอาน้องวินเนอร์เพิ่นก่อนให้พ่อแขกกินข้าวก่อนจ้ะ
สิหม้อนี้ไอ้เพิ่นสิตุ้ยเพิ่นสิตุ้ยแบบไม่ตุ้ยนี่
ให้โทรศัพท์ให้มอนบอรถ
มึงบ่ยันบ่ตุ้ยแบบไม่ตุ้ยนี่มึงไป
นอดิน
แล้ว
ยากไอ้
ให้จักคือร้องนี่นะ
มาแก
ห่าน
แกะมา
บวินป้าซะเนาะ
ให้จักคือร้อง
ก็เอาน้องวินเนอร์เพิ่นกินข้าวก่อนให้พ่อแขกกินข้าวก่อนเด้อป้าลุงเด้
เอาน้อง
บอกทางเราท่านนี่เนาะ
อจ้ะ ลิน
เนาะ
ลินถูจ้าเลยลูก
ทุจ้าทุจ้า
ถูจ้า โดยสบายดีเด้อป้าลุงเด้อน้องวินเนาะ
หากินแต่นั่นหากินแต่ไม่เข่ง
ใช่วิน
แล้วบอกทาง
หากินแต่
หากินแต่น้ำมัน
ท่านนี่
น้ำมันเพิ่นผู้ตุ้ย
โดยไปแล้วไปพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
เอา สบายด
สบายดีและสวัสีดีเด้อเนาะ
เนาะ โอ้ยอันบ่าวน่ะงาม